สวัสดี เราชื่อแพรนะ เราเป็นคนอารมณ์ดี ชอบความสนุกสนาน เรามีเพื่อนๆเยอะ เพื่อนๆก็รักเรา และเราก็รักเพื่อนๆมากด้วยแหละ เรื่องแฟชั่นการแต่งตัว เราก็ชอบแบบชิคๆนะ เราว่ามันเท่ดีอะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเพื่อนๆบอกว่าเราไม่ชิคเลยทั้งๆที่เราก็ทำทุกอย่างที่คิดว่ามันชิคแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องทำยังไงอีก มันถึงจะชิคได้ เราอยากชิคจริงๆนะ
เออ น้องคะ น้องอยากชิคจริงๆเหรอคะ พี่ว่าน้องไปงานนี้ดีกว่านะคะ อยากชิคอยากเก๋ มีสไตล์ได้ง่ายๆ คือไปงานนี้ CHIC MY STYLE งานช้อปต้องมีงานดีไซน์ต้องได้ ไลฟ์สไตล์แบบชิคๆ ชิคไปกับสินค้าแฮนด์เมดโดดเด้งที่เห็นแล้วต้องร้องว่าชิค ชิคแบบมีสไตล์ไปด้วยเสื้อผ้าแฟชั่นมากมาย ดีไซน์สุดเนียบหลากหลายแบบ ชิคแบบมีระดับไปกับเครื่องประดับกระเป๋าแฟชั่นที่รับรองว่าไม่ซ้ำใคร ทั้งยกอุปกรณ์ของใช้ของตกแต่งบ้านมาไว้ให้คุณชิคได้ทุกที่ ทุกเวลา และสนุกกับเวิร์กช็อปงานแฮนด์เมดจากกูรูผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ปิดท้ายด้วยอาหารสุดแนวให้เลือกชิม เลือกชิค พร้อมดนตรีฟังสบายสไตล์ชิลๆพลาดไม่ได้มาร่วมชิคไปพร้อมกันภายในงาน CHIC MY STYLE 15-24 มกราคมนี้ seacon square ศรีนครินทร์